ขาลุยต้องยกให้เบอร์นี้ คนที่มีเบอร์ 33 อยู่ในมือถือนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกบ้าพลังใจร้อนพูดตรงคล่องแคล่วว่องไว เหมาะกับการใช้แรงและเป็นนักกีฬา อย่าขัดใจเดี๋ยวแม่ด่าไฟแลบ คนที่มีเบอร์ 34 หรือ 43 อยู่ในเบอร์มือถือนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ปากจัดใจร้อนพูดตรงด่าเก่งพูดไม่คิด มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากนะคะ แล้วก็มักจะเสี่ยงกับอุบัติเหตุและการผ่าตัด สายโหดต้องเบอร์นี้ คนที่มีเบอร์ 35 หรือ 53 อยู่ในเบอร์มือถือนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนมีอำนาจ เข้มแข็งดุดัน ปกครองคนได้ดี ทำงานยากประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เหมาะ สวยเลิกได้แล้วไงใครแคร์ คนที่มีเบอร์ 36 หรือ 63 อยู่ในเบอร์มือถือนะคะ จะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ง้อใครยิงธนูในตรงเอง มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนเจ้าเสน่ห์ มีคนพร้อมจะช่วยตลอดเวลาโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะคะ หนักหนาสาหัสจัดไป คนที่มีเบอร์ 37 หรือ 73 อยู่ในเบอร์มือถือนะคะ ส่วนใหญ่ชีวิตต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาและแรงกดดันต่างๆนะคะ ทำงานหนักนอนน้อย พักผ่อนน้อย ถูกกดดันโดนเอาเปรียบตลอด ขี้วีนตัวแม่ต้องเบอร์นี้ คนที่มีเบอร์ 38 หรือ 83 อยู่ในเบอร์มือถือนะคะ จะเป็นคนบ้าพลังเจ้าอารมณ์จอมหงุดหงิด คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจไวใจร้อน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว และมักจะเจอรักซ้อนนะคะ นิ่งๆหลบไปตื่นเต้นเร้าใจต้องเบอร์นี้ คนที่มีเบอร์ 39 หรือ 93 อยู่ในเบอร์มือถือนะคะ เป็นคนชอบเรื่องตื่นเต้น ชอบการแข่งขัน ชอบการเสี่ยงโชค ตัดสินใจแม่นยำ ชอบเรื่องนวัตกรรมแปลกใหม่ ชอบการแข่งขันเป็นนักธุรกิจดี